ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่หน้า Central Ladprao นะครับแล้วก็ด้านข้างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS ห้าแยกลาดพร้าวนะครับที่เชื่อมต่อสกายวอล์กนะครับจากสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยเข้าสู่ ห้าง Central Ladprao โดยตรงนี่ฝั่งตรงข้างหน้าของเราหนึ่งจุดนะครับแล้วก็อันนี้คือจะเข้าไปโซนเซ็นทรัลโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ฝั่งด้านนี้ด้วยนะฮะ Central Ladprao อันนี้ก็จะมีแบบว่าคนมาเดินเซ็นทรัลกันเยอะมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ช่วงนี้เซ็นทรัลเริ่มมีการประดับไฟแล้วนะเพราะว่าใกล้คริสต์มาสแล้วนะครับ โอ้โหใกล้คริสต์มาสอีกนานอยู่แต่ว่าก็คือเริ่มประดับไฟตกแต่งกันบ้างแล้วนะเดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนเราก็จะเห็นการประดับไฟตามห้างสรรพสินค้าต่างๆเยอะขึ้นนะในช่วงเดือนพฤศจิกายนเดี๋ยวซันก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศของการประดับไฟการตกแต่งอะไรต่างๆนะพฤศจิกาธันวาเนี่ยจะเป็นช่วงของเดือนที่มีการประดับไฟตกแต่งช่วงปลายปีเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นเนาะตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะครับก็เลยแบบว่ากำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับก็เลยแบบว่าให้ดูบรรยากาศกันดีกว่าเนาะเผื่อว่าใครสนใจเผื่อใครแบบว่าอยากเห็นกรุงเทพมหานครก็จะได้พาดูนะ อันนี้คือทางทางขึ้นนะนี่เลยมาอีกฝั่ง มาอีกฝั่งของ เอ่อ เซ็นทรัลนะครับ นี่ด้านหน้าเราสามารถเดินลงไปแล้วก็รอรถเมล์นั่นคือตรงนั้นคือป้ายรถเมล์นะครับเขาจะเขียนว่า bus stop นะครับ อ่า ไกลๆตรงนู้นก็จะเป็นแบบทางรถไฟฟ้า BTS นะครับถ้าจากสถานีห้าแยกลาดพร้าวสถานีถัดไปก็จะเป็นสถานี BTS หมอชิดนะครับ พอ BTS หมอชิดไปก็จะเป็น BTS สะพานควาย BTS อารี BTS เอ่อ สนามเป้านะฮะ BTS อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปเรื่อยๆนะครับจะถึงสยามไปเลยนะครับ บรรยากาศ ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะรถก็จะเริ่มแบบเริ่มมีเยอะขึ้นนะฮะ <laughs> ป้ายขาวแดงป้ายขาวแดง ห้ามจอดนะเต็มเลยเนี่ย ขาวแดง อ่ะ เดี๋ยวเราเดินจาก Central Ladprao ไปรถไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับนี่เห็นไหมด้านข้างเขาจะมีแบบว่าเอ่อการประดับตกแต่งไฟอะไรเยอะขึ้นแล้วนะครับ ดู เต็มเลยทุกคน อู้ ไฟเริ่มสวยไฟเริ่มสวย เดี๋ยวลองมาเดินดูตรงนี้ นี่เลย อันนี้คือสกายวอล์กตรงนี้จะเป็นสกายวอล์กที่เชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานี ห้าแยกลาดพร้าวนะครับเป็นรถไฟฟ้า BTS นะครับเดินไปเรื่อยๆก็เชื่อมต่อ รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ mrt พหลโยธินอันนี้รถไฟฟ้าไปแล้ว คือเชื่อมต่อสองสถานีแล้วก็สองห้างนะครับถ้าเป็นห้างก็คือเชื่อมต่อใน Central Ladprao นะครับ Central Ladprao นะแล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็ฝั่งตรงนู้นจะเป็น unionmall นะครับ นี่ เราให้ดูบรรยากาศเราให้ดูบรรยากาศอันนี้คือประชาชนก็รอรถเมล์นะครับแล้วก็ ตอนนี้เป็น bus stop นะฮะแต่ว่า มีรถตู้กับมีแท็กซี่ <laughs> จอดอยู่ อยากรู้ว่าถ้าแบบรถเมล์มานี้เขาจะยังไงรถเมล์จะเข้าหรือว่ารถเมล์จะไม่เข้า อยากให้ดูบรรยากาศว่าอุ้ยท้องฟ้าสวยเนาะท้องฟ้ามันเป็นสีส้มเลยทุกคน สีส้มสวยมากเลยถ้าเราเดินไปตรงนู้นน่าจะเห็นพระอาทิตย์ตกอยู่นะตอนนี้ถ้าเราดูตรงบริเวณ สวนจตุจักรน่าจะสวยมากเลยนะ ให้ดูอันนี้บรรยากาศของ เซ็นทรัลนะฮะ กับรถไฟฟ้านะครับ นี่ก็คือตรงนี้โซนขาวแดงก็คือจอดกันหมดเลย <laughs> นี่จอดหมดเลยขาวแดงคือจอดหมดเลย ขาวเหลืองมันจอดได้ชั่วคราวใช่ไหมแต่ขาวแดงห้ามจอดแต่คือขาวขาวแดงก็คือจอดเต็มเลย เป๊ะมาก เอ่อช่อง bus stop ก็คือแท็กซี่จอดเยอะมาก โอ้โห ตามกฎระเบียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆอ่ะ ให้ดูบรรยากาศ ไป อะไรเดินเดินไปตรงนี้ เดินตามสกายวอล์กไป นี่ สถานีพหลโยธินนะฮะ ก็คือเชื่อมต่อสองห้างกับสองรถไฟฟ้านะครับ ด้านด้านข้างนี้ด้านข้างนี้ส่วนมากก็จะเป็นร้าน ล้างรูปนะล้างรูปอัดรูปต่างๆนะครับ เมื่อเมื่อก่อนตอนยังไม่มีรถไฟฟ้าก็โอ้ย ก็คือแบบสามารถวิ่งไปวิ่งมาได้เนาะ ตอนนี้ไม่ได้แล้วก็ต้องเดิน ข้ามสะพานลอยเอา อุ้ยสวยมากพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ให้ดูตรงนี้ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ด้านหน้านี้ก็คือเป็น หน้า Central Ladprao นะครับเนี่ยสถานีห้าแยกลาดพร้าว อันนี้รถตู้เขาไปไหนไม่รู้ โอ้วิวสวยมาก อันนี้ประดับตกแต่งไฟเรียบร้อยเนี่ย สวยมากเลยมุมเนี้ย มันเห็นพระอาทิตย์แบบสวยมาก เป๊ะมากไปเดินกันต่อ นี่บริเวณด้านนี้ก็ มีอันนี้ศาลาชั่วคราวอันนี้ศาลาชั่วคราวรอรถนะ ป้ายรถเมล์นะฮะ นี่มีแบบว่าฝั่งนี้จะเป็นแบบบริการ รับอัดภาพรับถ่ายภาพอะไรต่างๆนานานะครับส่วนมากก็จะเป็นแบบร้านล้างรูปนะครับ อ่าเยอะแยะเลย อ่าเดินอุ้ยรถเมล์มา เนี่ยมันเป็นป้ายรถเมล์สายสามสิบเก้าทุกคนด้านหลังเห็นนะเห็นนะนะ สายสามเก้า ด้านหน้านี่สายอะไรไม่รู้ อย่างเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นรถแบบนี้หมดแล้วนะ เป็นรถแบบ รถเมล์ไฟฟ้าสีน้ำเงินอย่างเงี้ย อันนี้รู้สึกเป็นของเอกชนเนาะ รถไฟฟ้า ส่วนมากก็จะเป็นประมาณแบบยี่สิบบาท มาแล้ว หนึ่งสองเก้า อืม นี่ มุมแบบสวยๆ โอ้ คลินิก รับอัดรูปหมดเลยแถวนี้ แล้วตอนนี้คือเราเดินจากรถไฟฟ้า BTS นะครับ ห้าแยกลาดพร้าวนะครับเพื่อที่จะไป เอ่อ mrt ไปรถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ คืออุ้ยนั่นมีร้าน ของกินด้วย ร้านปิ้งย่าง อืม ไปเดินยาวๆไป อันนี้ ในทางขวามือ ทางทางซ้ายมือนี่คือจะเข้า unionmall นะครับ ตรงเหลืองๆ หรือว่าด้านขวามือตรงนี้ก็จะไปสวน สกายวอล์กนี่คือ <laughs> feel ตลาดเลยเนาะของขายเยอะๆ นี่เดินต่อเนื่องไป เนี่ยถ้าถ้าใครไปจริงๆอ่ะไปด้านขวาก็ได้นะครับ ถ้าเราไปด้านขวานี้มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งแบบว่าก็จะได้แบบ บรรยากาศเนี่ยนะก็คือเดินลงไป อันนี้จะเป็นสวนสาธารณะนะครับตอนนั้นคือห้าแยกจริงๆตอนนั้นคือห้าแยกลาดพร้าวนะครับแล้วก็ด้านหลังของเราก็จะเป็นโซนที่เราเดินกลับมานะ เห็นนะ นี่ อันนี้คือโซนที่เรากลับมา ยาวๆเลย ไปเดี๋ยวเดินต่อ อันนี้คือทางเข้า unionmall แต่ว่าเราก็จะเดินไปเรื่อยๆเพราะว่าเนี่ยถ้าใครจะไปลง ประตูนี้ก็ได้นะครับประตูนี้ก็เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันแต่ว่าพอลงเสร็จปุ๊บมันก็ต้องเดินเหมือนเดิมเราก็เลยจะไปลงประตูด้านหน้า นี่สวนสมเด็จย่านะครับประตูรถไฟฟ้าก็อยู่ตรงสวนสมเด็จย่าหนึ่งหนึ่งทางหนึ่งช่องทาง อุ้ยแต่ความรู้สึกว่าเหมือนแบบ มันจะเริ่มอาการมันจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะ เหมือนว่าแดดร้อนจริงแต่ว่ามันก็จะมีความเป็นเป็นลมพัดโชยๆเป็นความแบบ ท้องฟ้าสีส้มเพราะปกติอะฟ้ามันจะไม่ได้แบบ พระอาทิตย์ตกก็จะไม่ได้ส้มอะไรขนาดนี้เดี๋ยวนี้คือท้องฟ้าอุ้ยลูกสวยมาก อุ้ยแต่ผมถ่ายไม่เห็นได้เลยอะ นู่น โอ้สวยมากเลยเห็นไหม พยายามแบบว่าซูมเต็มที่แล้วอะ กล้อง action cam มันก็จะได้ประมาณนี้เลยทุกคนต้องใช้มือถือถ่ายถึงจะสวย โอ้สวยมาก โอ้ รถสิบล้อ เดี๋ยวนี้รถสิบเดี๋ยวนี้รถสิบล้อเขาเข้ามา ในเส้นในเมืองขนาดนี้ได้เลยใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเห็นรถสิบล้ออย่างเงี้ยเยอะเหมือนกันเนาะ เข้าโซนแบบในเมืองอันนี้คือ ถามว่าตรงนี้เมืองไหมก็เมืองอยู่นะ ถ้าไปทางถนนสายสายสายใหม่ไปอะไรเงี้ยนะ สายไหมหรือสายใหม่ <laughs> เออมันก็จะแบบว่ายังยังเป็นโซนในเมืองอยู่ไม่รู้เข้ามาจากทางช่องทางไหน โอ้ดูท้องฟ้าดิทุกคน ท้องฟ้าสีส้มแบบ สวยมาก นี่ คือไม่ต้องขึ้นเขานะ <laughs> ไม่ต้องขึ้นเขาไม่ต้องอะไรนี่อยู่อย่างอยู่กรุงเทพก็มองเห็น นี่วิว ถนนคนเยอะถนนรถเยอะคนเยอะแบบ กรุงเทพมหานครเนาะ มันเป็นเมืองหลวง ตรงไปก็เป็นดอนเมืองสะพานควาย เอ่อไม่ใช่ว่าตรงไปนะมันต้องแบบตรงไปแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวโค้งกลับไปนะอันนี้จะเป็นดอนเมืองแต่ถ้าตรงยาวเลยจะเป็นสะพานควายนะครับ สวยมาก ท้องฟ้า ตอนห้าโมงครึ่ง นี่เราเดินมายาวๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงรถไฟฟ้าแล้วเนี่ย สถานีพหลโยธิน โอ้โห ลงด้านนี่เขาบอกว่าทางไปสถานีรถไฟฟ้าพหลโยธิน ก็ลงไปฝั่งด้านนี้เลย เฮ้ยน้องแมวจะอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแถวเนี้ย เหมือนตอนมันมีน้องแมวอยู่ตัวหนึ่ง ดูสิ ไม่มี ไม่มี ไม่มีอันนี้นี่นี่นี่ อันนี้เป็นทางลง mrt พหลโยธิน พหลโยธินประตูสี่นะครับ แล้วตรงนู้นก็คือมีของกินเยอะแยะแต่ว่าเรายังไม่ลง <laughs> นี่คือ เนี่ยถ้าใครมาจาก Central Ladpร้าวนะครับก็เดินมาเหมือนเหมือนซันเดินมาได้เลยเดินมาตึ๊ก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 ลงมามันก็จะเป็นประตูสี่หรือถ้าใครอ่ะจะไป Central Ladpร้าวนะก็ให้ออกประตูสี่ ออกประตูสี่เสร็จปุ๊บเนี่ยเดินตามเข้าไปเห็นไหมเดินไปตึ้ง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 เนี่ยแล้วก็เดินสกายวอล์กมันจะใกล้นะครับแล้วก็เดินง่ายแต่ว่าเรายังไม่ลงประตูนี้ เดี๋ยวเราจะไปเดินเดินอ้อม อันนี้เป็นรถจักรยานที่สามารถมาสแกนแล้วก็ใช้ใช้บริการได้นะ เดี๋ยวเราจะเดินทางนู้น เราจะไปลงประตูนู้นแทน อืม นี่ นี่คือ unionmall นะฮะ โอ้ยด้านในมีร้านข้าวแหละ unionmall อยากจะบอกคนต่างจังหวัดนะ คนต่างจังหวัดที่แบบ อาจจะไม่ได้มาบ่อยๆหรือว่า ไม่เคยมาตรงกรุงเทพ อยากจะบอกว่า ทุกคนอย่าไว้ทุกคนอย่าไว้ใจฟุตบาท กรุงเทพนะ เมื่อวันก่อนนะ เราเดินอย่างนี้แหละนี่เราเดินอย่างนี้เลยเราเดินแบบว่าริมๆอย่างนี้เลยโดนรถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยว งงมาก เดินบนฟุตบาทโดนมอเตอร์ไซค์เฉี่ยว เฉี่ยวแต่แบบไม่ได้ถูกตัวหรอกแต่มันแบบผ่านผ่านตัวแบบฟึบซึ่งมันไม่ควรจะมาบนฟุตบาทไงเข้าใจปะ เพราะอันนี้เป็นโซนอาหารอันนี้คือโซนนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะขายอยู่ตรงนู้นแต่ว่าเจ้าหน้าที่ให้ย้ายมานี่นะฮะ นี่โอ้ยเราไปด้านหน้าดีปะ ตึกตึกตึก ไส้กรอกทุกคนมีไส้กรอกด้วยมี ของกินเยอะแยะมากมาย เนี่ยถ้าใครแบบอยากกินก็ ลองแวะมาได้นะฮะ นี่ unionmall unionmall ก็เริ่มแบบประดับตกแต่งไฟแล้ว โอ้ โอ้นี่ไงของกิน เอานี่นี่คือ ร้านของกินอะไรต่างๆนานานะครับอันนี้รู้สึกจะเป็นร้านชื่อดังของ มีคนมาแบบรีวิวบ่อยเนาะว่าอร่อยว่าแซ่บ มันแซ่บมันนัวปลาร้ามันได้อะไรอย่างงี้เนาะนี่ร้านร้านขายของ ตลาดอะไรต่างๆนานาของ unionmall ตลาดตอนเย็น พระพิฆเนศนะครับ สาธุ นี่เดิน แต่ว่าไม่เดิน unionmall แล้วนะเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วไม่เดินแล้ว unionmall เอ๊ะหรือว่าอุ้ยมีถุงเท้า เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้น นี่คือเราจะเดินเพื่อที่จะเดินมาแบบว่าเอ่ออยู่ฝั่งทางนี้นะฮะเห็นไหม นี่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  อันนี้ประตูห้านะ โอ้ตอนนี้ นี่นะครับอันนี้อีกประตูหนึ่งอันนี้คือ unionmall พาเดินเล่นนะทุกคนไม่ได้มีสาระประโยชน์อะไรเท่าไหร่ <laughs> ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวซันก็จะกลับบ้าน ประมาณนี้ ตลาดนัด unionmall